สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ พี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวถึงน้องสาว หลังทนายตั้มเปิดตัวคนสำคัญ จากกรณีที่นางพนิดาสิริยุทธโยธิน ซึ่งเป็นคุณแม่ของแตงโมนิดา ได้เดินทางมาออกรายการโหนกระแส หลังลูกสาวแตงโมนิดาเสียชีวิต พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอารายการโหนกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งในเวลาแป๊บเดียว โดยมีช่วงหนึ่งของคุณแม่ได้กล่าวไว้ว่า ให้อภัยคุณปอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามีความสำนึกผิด โทรมาขอโทษคุณแม่ทุกวัน ตั้งแต่เกิดเรื่อง และเขายังพร้อมที่จะชดใช้เงินค่าปลงศพให้กับแตงโม โดยรวมๆแล้วประมาณ สามสิบ ล้านบาท จากการคำนวณของหนุ่มกรรชัย อีกทั้งทางด้านคุณแม่ยังได้บอกว่าให้อภัยโรเบิร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซึ่งดูเหมือนว่างานนี้ทางด้านคุณแม่ของแตงโมจะถอนตัวจากคดีแล้ว หลังรับคำขอโทษและให้อภัยแก๊งบนเรือบางคน ทำเอาหลายๆคนถึงกับถอดใจ หลังจากจบรายการโหนกระแส แต่ขณะเดียวกันทางด้านต่อยดายศเดชจบ พี่ชายของแตงโมนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆว่า ผิดหวัง และก่อนหน้านี้ทางด้านทนายตั้มก็ได้เปิดตัวคนสำคัญในคดีของแตงโมนิดา ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นทางด้านของพี่ชายแตงโม ที่ได้ลุกขึ้นเพื่อมาสู้ตามหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องสาว หลังจากที่คุณแม่ได้ถอดใจไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดทางด้านพี่ชายของแตงโมเคลื่อนไหวถึงน้องสาว โดยได้ออกมาโพสต์รูปของแตงโมนิดาในวัยเด็ก พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า เรามาช่วยกันตามหาความยุติธรรมเพื่อน้องโมกันนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมขอกลับมาสู้ต่ออีกครั้งเพื่อแตงโมนิดา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ